พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายความดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอ้างตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่ 1098 นะครับในเรื่องหนังสือบริคณห์สนธินะครับหนังสือบริคณห์สนธิคืออะไรครับ หนังสือบริคณห์สนธิคือรายการจัดตั้งของบริษัทนะครับของผู้ก่อการนะครับผมตอนนี้ผู้ก่อการตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็จะมีอยู่ ต้องก่อการตั้งแต่3คนขึ้นไปครับแล้วนะครับผม มีการ ทำหนังสือบริคณห์สนธิขึ้นมานะครับ คือเป็นหนังสือก่อการแล้วก็นำหนังสือบริคณห์สนธิไปจดทะเบียนนะครับผมต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับผมกระทรวงพาณิชย์นะครับผมเพื่อแจ้งในการซื้อขายนะครับ ในการประกอบกิจการการซื้อขายกิจการ ทุกอย่างนะครับที่เป็นการแสวงหาผลกำไร ก็จะมีการตั้งหุ้นไว้แล้วก็ว่าแต่ละคนกรรมการผู้ถือหุ้นนะครับผมใครเป็นผู้มีอำนาจกระทำแทนบริษัทนะครับผมทางนี้ก็จะต้องมีดวงตามีตาประทับเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เป็นต้นทางไปถึงการจดทะเบียนบริษัทนะครับผม แล้วผมจะพูดถึงหนังสือบริคณห์สนธินะครับบริคณห์สนธิมีรายการดังต่อไปนี้นะครับผมชื่อบริษัทอันคิดจัดตั้งขึ้นซึ่งจะต้องมีคำว่าจำกัดนะครับซึ่งมีปลายทางอยู่เสมอไปนะครับ อาจจะมีคำว่าจำกัดภาษาไทยเพื่อเตือนคนนอกนะที่เข้ามาทำธุรกรรมกับบริษัทเป็นองค์กรธุรกิจนะครับ2ที่ตั้งสำนักงานบริษัทอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญแห่งหนังสือบริคณห์สนธินะครับ ว่าตั้งอยู่ที่ไหนนะครับผมวัตถุประสงค์ทั้งหลายของบริษัทสื่อบริคณห์สนธินะจะกำหนดตามวัตถุประสงค์นะครับผม บริษัทมีอำนาจเท่าที่บริคณห์สนธิหนังสือขออภัยครับหนังสือบริคณห์สนธิกำหนดไว้นะครับผมเช่นบริษัทมีวัตถุประสงค์ประกอบกิจการเช่นการเสริมความงามนะครับ บริษัทก็ทำหน้าที่นะครับในการ ให้มีต้นทุน ในการประกอบกิจการมีวัตถุประสงค์นะครับผม ว่าวัตถุประสงค์ว่าบริษัทมีวัตถุประสงค์ในการ ประกอบธุรกิจอย่างไรบ้างนะครับเช่นนะครับจากการล้างรถ การจำหน่ายสินค้า การอบอาหารแห้งเนี่ยครับผมเพื่อเสนอขายให้บุคคลทั่วไปนี่ครับผม อาทิเช่นนะครับผม สมมุตินะครับ บริษัทเป็นนิติบุคคลมีสิทธิหน้าที่ในการจดทะเบียนครับผมหากทำนอกเหนือตามวัตถุประสงค์นะครับไม่ผูกพันบริษัทนะครับ การที่ มีวัตถุประสงค์นะครับในการบริษัทนะครับมีความมุ่งหมายเพื่อคุ้มการคุ้มครองผู้ถือหุ้น ให้รู้ว่าบริษัทไม่ทำนอกกรอบคุ้มครองผู้ ที่จะมาลงทุนด้วยนะครับผม นี่คือเนื้อหาของหนังสือบริคณห์สนธินะครับผม หนังสือบริคณห์สนธิ ตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับมาตราที่ 1099 นะครับหนังสือถ้าทำขึ้นท่านให้บังคับนำฉบับหนึ่งไปจดทะเบียนและมอบไว้ณหอ ทะเบียนพอนะครับผมพอจดแล้วเป็นเอกสารมหาชนนะครับประชาชนสามารถติดต่อทราบเรื่องบริษัทนั้นมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับผม จากที่ผมให้ความรู้ไปแล้วครับว่าหนังสือบริคณห์สนธิเมื่อจดทะเบียนแล้วแสดงว่า ต่อกรมพัฒน์ถือว่าเป็น เอกสารมหาชนนะครับผมทีแรกอาจจะเป็นเอกชนก่อนจดกันระหว่าง3คนเผื่อไปจดณกรมพัฒน์แล้วจะกลายเป็นเอกสารมหาชนแต่อย่าลืมไปนะครับว่าเอกสารมหาชน เป็นเอกสารนะครับผม ของทางราชการนะครับหากมีการปลอมแปลงเกิดขึ้นนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษที่สูงขึ้นครับผมขอแพ้มีโทษที่หนักขึ้นนะครับผม ต้องระวังด้วยนะครับณจุดนี้นะครับผมความรู้ที่ให้ไปนะครับไม่เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับผม ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับผมกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับผมทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับสำหรับผู้ที่ยากจนและไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับผม หากผู้ที่มีเงินอยู่บ้างนะครับผมมีฐานะปานกลางนะครับผมหากท่านพอมีเงินที่จะสามารถ จ้างทนายได้นะครับท่านก็สามารถ จ้างเพื่อในการต่อสู้คดีได้นะครับหากท่านยากจนแล้วครับผมจริงๆแล้วไม่รับความเป็นธรรมครับติดต่อสภาทนายความเลยครับผมมีทนายความนะครับผมให้คำปรึกษาแก่ท่านฟรีแล้วจัดหาทนายให้ครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีนะครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับสวัสดีครับ